ครับ สวัสดีครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับไร่ละ250,000 บาทนะครับอยู่ในชุมชนใหญ่นะครับ ไร่ละ250,000 บาท เป็นใบโฉนดคุดแดงนะครับที่ดิน หน้ากว้าง นะครับหน้ากว้างไม่เกิน25 เมตรนะครับก็คือริมบ้านนี่เลยนะครับริมบ้าน มานี่เลย นู้นเลยนะครับ ยันนู้นเลยนะครับ ตรงทางนู้นนะครับนู้นตรงทาง ตีว่าประมาณ25 ถึง 30 เมตร25 เมตรนะครับโดยประมาณ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นใบโฉนดคุดแดง ราคาพร้อมค่าหักโอนนะครับ250,000 บาทอยู่ในชุมชนใหญ่นะครับอยู่ในตำบลหนองปลิงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ที่ดินเดินทางสะดวกสบายใช้จ่ายใช้สอยนะครับ สะดวกสบายเลยนะฮะปากทาง ทางเข้านะครับถนนใหญ่อยู่ตรงนี้เลยนะครับประมาณ ไม่เกิน500 เมตรนะครับโดยประมาณ วัดโรงเรียนนะครับอนามัย ร้านสะดวกซื้อนะครับ ตามเส้นทางด้านหน้าเลยนะครับ สะดวกซื้อ นะครับเยอะแยะเลยนะครับร้านค้าร้านค่ายอันนี้เป็นโรงซี่เก่านะครับ ไม่ได้ทำการ อยู่ในตำบลหนองปลิงอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่ดินเดินทางไปอำเภอเลาขวัญนะครับประมาณ12 กิโล นะครับ ไป ตัวสุพรรณ66 กิโลไปอำเภอดอนเจดีย์ประมาณ25 กิโล ตลาดโรงเกลือสักกระโจมก็ <coughs> เพียง 15 กิโล นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ที่ดินอยู่ในหมู่บ้านนะครับชุมชน นะครับน้ำไฟอยู่หน้าแปลงเลยไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงนะครับประปาอยู่หน้าแปลง ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่อง น้ำไฟฟ้าประปานะฮะ ที่ดินของเรานะครับซ่องแปลงอยู่คู่กันนะครับแปลงนี้250,000 บาทนะครับ ที่ดินท่อมแล้วนะครับที่ดินท่อมแล้ว ต่ำกว่าถนนประมาณ20 เซนนะครับต่ำกว่าถนนประมาณ20 เซน ชุมชนไร่ล่างนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องเปลี่ยว ตรงข้ามที่ดินนะครับก็เป็น ไร่นาการเกษตรนะครับไร่อ้อยไร่มันไร่นา นะครับอากาศร่มรื่นนะครับที่ดิน ที่ดินหินนาไปทางทิศใต้ของ แปลงนะครับ นี่คือทิศใต้นะครับ ทิศใต้ของแปลง ที่ดินสวยมากเลยนะครับที่ดิน ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับตรงกล้องเนี่ย เดินทางสะดวกสบายนะครับ ชุมชนใหญ่วัดโรงเรียนอนามัยแค่500 เมตร ร้านสะดวกซื้อ อยู่ในเขตอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับไร่ละ250,000 บาทนะครับงดการต่อรอง อากาศดีนะครับเนี่ย อากาศดีมากๆเลย น่าซื้อใช้ ปลูกบ้านทำสวนโคกนั่งนาขนาดเล็กนะครับ อำเภอเลาขวัญเพียงแค่ประมาณ10กิโลนะครับ ประมาณ10กิโล แปลงนี้ก็ค่ายนะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ก็ค่ายนะครับ ลักษณะ หลักเขตอยู่นู้นเลยนะครับ146 ตารางวานะครับเนี่ย ไปยันดงไม้นะครับ แปลงนี้นะครับที่สวยกว่านะครับ ก็ ราคาไร่ละ380,000 บาทนะครับ สวยๆหายากนะครับ มาดูชมนะครับ จากเซ็นทรัลเวสเกตเพียงแค่140 กิโลโดยประมาณ นะครับ140 กิโล โอเคนะครับ